จังหวัดลพบุรีค่ะจัดกิจกรรม 9 ด้วยรักแสดงบอลลูนเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติค่ะ ที่ลานกิจกรรมใจฟ้าฟาร์ม ใจฟ้าอะคาเดมี่ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ พระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่ออลงกตค่ะ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 เจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุได้ให้ความเมตตาเปิดสถานที่จากกิจกรรม 9 ด้วยรัก 19 เท่ากับ 1 โอกาสของการให้ พร้อมปล่อยบอลลูนขนาดใหญ่นับ 10 ลูกที่มีสีสันสดใสสวยงาม ทยอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดลพบุรี และจังหวัดใกล้เคียงต่างพาบุตรหลาน เดินทางเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อร่วมถ่ายภาพกับบอลลูนขนาดใหญ่ พร้อมทั้งมีการเข้ารับชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันคล้ายวันพระขออภัยค่ะ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 โดยภายในงานค่ะยังมีการจัดให้มีการแสดงพารามอเตอร์หรือร่มบิน พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้สนใจลงทะเบียน เป็นผู้โดยสารขึ้นบินไปกับพารามอเตอร์แบบ 2 ที่นั่ง เพื่อชมทัศนียภาพมุมสูง ในพื้นที่ใกล้กับสถานที่ของการจัดกิจกรรมดังกล่าวอีกด้วยค่ะ